สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของการทำ challenge กระโดดเชือก ยี่สิบเอ็ด วันแบบต่อเนื่องนะครับผมโปรแกรมวันนี้เราจะกระโดดเชือกอย่างเดียวนะครับแต่จะเพิ่มเวลาจากวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยเรากระโดดแค่สามสิบห้าวินาทีนะครับวันนี้จะเปลี่ยนเป็นสี่สิบห้าวินาทีนะครับและพักสิบห้าวินาทีวนจนครบสิบห้ารอบเลยนะครับผมสำหรับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือนในวันต่อๆไปหรือคลิปต่อๆไปจากนี้นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาเริ่มกระโดดเชือกวันที่สามไปพร้อมๆกันได้เลยครับผมลุย
Starting your Tabata workout. Get ready.
สำหรับวันนี้เราที่เรากระโดดเชือกอย่างเดียวนะครับโดยที่ยังไม่มี bodyweight เนี่ยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเป็น bodyweight นะครับผมอาจจะมีความเมื่อยล้านะครับผมวันนี้ก็กระโดดเชือกอย่างเดียวก่อนไป
Exercise. Rest.
สำหรับ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ จะทำรอบได้เยอะกว่า สามสิบห้า วินาทีแน่นอนอยู่แล้วครับผมก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยนะไป
Exercise. Rest.
สำหรับท่ากระโดดเชือกนะครับผมเหมือนทุกครั้งเลยก็คือเลือกท่าที่เรากระโดดได้ถนัดแล้วก็มีความต่อเนื่องนานๆนะครับผมแล้วถ้าเชือกติดเท้า กลับมากระโดดใหม่ได้ทุกรอบครับผม ไม่ต้องกังวล
Exercise.
อาจจะไม่ต้องกระโดดแบบ speed เหมือนผมก็ได้นะครับผม เราก็เน้นรอบเชือกปกติของเรา บางคนอาจจะกระโดดช้ากว่าผม หรืออาจจะกระโดดเร็วกว่าผมนะครับผมก็เอาตามที่ตัวเองไหวนะครับผมเน้นครบสิบห้ารอบนะ
Exercise. Rest.
กระโดดมาสี่รอบแล้วนะครับผมเท่าที่ผมได้นับรอบเชือกก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าครั้งนะครับผม สี่สิบห้าวินาทีนะ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าเวลาพักมันเหลือน้อย ไป
Exercise. Rest.
สำหรับคนไหนที่ใช้เชือกหนักๆนะครับ ก็ กระโดดเร็วบ้างสลับกระโดดช้าบ้างก็ได้นะครับผมเน้นความต่อเนื่องเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า จะเผาผลาญได้มากกว่าหรือเปล่านะไป
Exercise.
พอเริ่มกระโดดช้าลงนะครับ รอบเชือกที่ได้ก็จะประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยแปดครั้งนะครับผม วันนี้ต้องดูนาฬิกาบ่อยๆเพราะว่าเมื่อวาน นาฬิกาหยุดเอง
Exercise. Rest.
เท่าเดิมจำนวนหนึ่งร้อยแปดครั้งเท่าเดิม ท่าที่ผมใช้กระโดด ก็จะเป็น boxer step นะครับผม ส่วนมากนะครับ กระโดดง่าย ไป
Exercise. Rest.
ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับผม เหนื่อยเลย พอเพิ่มเวลาขึ้นอีกสิบวินาทีเนี่ย มันจะเหนื่อยขึ้นนะครับผม เหมือนน้อยนะแต่ไม่น้อย
Exercise.
ข้อดีของการเล่นท่าได้เยอะๆนะครับเราสามารถกระโดดได้ในตอนที่จับเวลานะครับเพราะว่ามันไม่ต้องนับจำนวนรอบไง และมันจะมีท่าบางท่าที่จะช่วยพักความเหนื่อยได้นะครับอย่างเช่นท่า side swing นะ หรือ side swing
Exercise.
ไม่ต้องกังวลนะครับที่ว่า เฮ้ยกระโดดเชือกติดเท้าบ่อยๆเนี่ย รู้สึกไม่ดีจังเลย ผมก็กระโดดติดนะครับผมก็กระโดดติดเหมือนกัน โอ้ เอาเรื่องอยู่นะไป
Exercise.
ทำไมเหนื่อยกว่าวันแรกกับวันที่ วันแรกกับวันที่สองอะทำไมมันวันนี้รู้สึกเหนื่อยกว่าเป็นเพราะเพิ่มเวลาสิบวินาทีนี่แหละ ไปครับ
Exercise.
ในช่วง สัปดาห์แรกนะครับผมหรือเจ็ดวันแรกเนี่ย คุณยังมีความเหนื่อยมากนะครับผมแต่พอหลังจากนั้นไปแล้วอะ ร่างกายคุณจะเริ่มปรับตัวแล้วคุณก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับผมและจะไม่ค่อยเหนื่อยไป
Exercise. Rest.
บางคนนะครับเล่นมาถึงวันที่สามก็คือวันนี้นะอาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะครูไก่ เราจะ ออกกำลังกาย ต่อเนื่องนานไปหรือเปล่าไม่ให้พักบ้างเลยเหรอเดี๋ยวมาคุยต่อ
Exercise. Rest.
มันต่อมันไม่ได้ ทรมานหรือว่า overtraining มากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันแค่วันละสิบห้านาทีนะครับดังนั้นมันไม่ได้มากเกินไปนะแต่วัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เกิดเป็นนิสัยในการรักการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง
Exercise.
อ่า สุดยอด โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันที่สามนะครับของการทำ challenge กระโดดเชือกแบบต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมเพิ่มมา สิบ วินาทีเนี่ยเหนื่อยเอาเรื่องนะครับผมคราวนี้มาดูผลลัพธ์ของวันที่สามกันดีกว่าครับผลลัพธ์ที่ที่ได้เนี่ยคือเกินคาดเลยนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แคลอรี่นะครับผมโดยรวมทั้งหมดนะครับผมแคลอรี่ active ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแคลนะครับผมก็ดีมากๆแค่กระโดดเชือกอย่างเดียวเนาะสำหรับวันที่หนึ่งเนี่ยเราก็กระโดดเชือกอย่างเดียวนะครับแล้ววันที่สองเนี่ยมีกระโดดเชือกสลับกับการ ขยับร่างกายนะครับผมเป็น cardio เนาะวันที่สามก็เป็นกระโดดเชือกอย่างเดียวดังนั้นพรุ่งนี้วันที่สี่มาดูกันนะครับว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรบอกได้เลยว่าไม่ซ้ำจากนี้แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมหรือเพิ่งเข้ามาใหม่นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับผมกระโดดได้ถึงวันนี้หรือว่าเพิ่งเริ่มกระโดดวันไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย